สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Bai Buriram นะคะเพื่อนๆเป็นจังไดแน่หมู่เจ้าเป็นจังไดแน่หมู่วานนะคะ ใครได้เบิ้งไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่พี่น้องไลฟ์สด เปิดตัวบริษัทโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการพี่น้อง ป๊าดคนแห่เข้าไป support นะ 20,000นะพี่น้อง 20,000กว่าในกลุ่มเด้อพี่น้อง พี่น้อง เจ้าคิดเบิง20,000ตั๋วนะ20,000คนในที่เข้าไปในกลุ่มนะบัตร129 บาทนะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นเงิน2 ล้านกว่าเลยเด้พี่น้อง เฉพาะ การจัดงานนะพี่น้อง การจัดงานนะคะเพื่อนๆเนาะและก็มีข่าวดราม่านักร้องในค่ายนะคะพี่น้อง ที่สิบ่อยากอันเดินทางไปกับเพิ่นนะคะ เพื่อนๆก็รอดูนะคะรอดูเด้อเพิ่นนั่นสิออกมาประกาศว่า คนคนนั้นคือใครนะคะที่ บ่อยากสิอยู่ในบริษัทโตเกียวมิวสิกนะเพื่อนๆเนาะ พวกเรานะคะพวกเรา FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพวกเรานะคะสนับสนุนเต็มที่นะคะสำหรับการที่จะไลฟ์สดใน วันต่อต่อไปนะคะงวดหน้า ไลฟ์สดก็คือวันที่ 9มีนาเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สด MP2 นะคะของสำหรับโตเกียวมิวสิกนะคะเพื่อนๆเนาะงานหลายแห้งพี่น้องงานหลายแห้งนะคะก็ยินดีกับผู้ใหญ่บ้านนะคะคอยก็ขอให้เจ้าปังๆเด้อบิ๊กนะคะขอให้เจ้าปังๆนะคะคุณงามความดีที่เจ้าเป็นคนดีนะคะเป็นคนรักครอบครัวนะคะแต่คนเขาบออันในครอบครัวของเจ้านะเจ้าฮักลูกฮักเมียแต่ทันเมียเจ้าบ่ฮักเจ้าเจ้าก็ ต้องเข้มแข็งนะคะเพื่อนเพื่อนฮ้องเพลงนั่นนะคะ เมื่อคืนเนาะ จบแบบเท่ๆเลยกะเพลงนั่น ตัวแฟนว่าจังได้ นะคะเพื่อนๆโอ้ยกินใจนะคะเพื่อนเพื่อนก็ไห้นะเพื่อนๆเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อนก็ ตื้นตันใจเพื่อนก็ไห้เพื่อนก็เสียใจ ในเรื่องหลายๆด้านนะคะเพื่อนๆเป็นคนดีซ้ำนี่มันดีบ่พอก็ ต้องเดินหน้าแหละพี่น้อง ถ้าการที่เราเป็นคนดีรักครอบครัวแบบนี้นะคะบ่เคยไปนอกลู่นอกทางนะเพื่อนมันดีบ่พอนะคะเพื่อนๆเราก็จะต้องเข้มแข็งเพื่อนบอกว่านะคะตอนนี้นะคะเรื่องรักไม่มองหานะในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนเพิ่นมองหาอนาคตเพิ่นมองหาความก้าวหน้ามากกว่านะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเพื่อนๆเพิ่นเว้าเมื่อคืนนี่พี่น้องตอนนี้เขาไม่โฟกัสในเรื่องความรักนะ เพิ่นฮักลูกเพิ่นน่ะเพิ่นฮักลูกเพิ่นก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เราพวกเราชาว FC ก็ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่อไปนะคะรอดูนะคะไลฟ์ MP2 จะเป็นอย่างไรนะคะและก็วันที่ 7 นี้ก็อย่าลืมเบิงในรายการแชร์เด้อพี่น้อง